สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ มีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่สิบสามรายการนะพี่ แล้วก็ด้านบนมีสามร้อยห้าร้อยมาฝาก มีชินราชนิดนึง แล้วก็เจ็ดนิ้วมาฝากนะพี่นะ เพื่อสนใจเนาะ สนใจที่ไหนอะไรโทรเบอร์ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลย งดต่องดจองของคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้มีพระหลากหลาย เลือกชมกันเอานะ ถูกใจก็ทักมาได้เลย บอก อี พี ด้วยนะพี่ ขั้นตอนแรกบอก อี พี บอกหมายเลข แล้วก็ดูราคาให้เรียบร้อย ไม่ต้องรีบปิดนะพี่นะ ถ้าเรารู้ราคาเราปิดได้เนาะ ฝากพี่ๆสินะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันดีกว่า เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะได้มาชมหมายเลขที่หนึ่งกัน ชมหมายเลขที่หนึ่งเป็นเนื้อดิน กล้องมันไม่โฟกัสอะน้องแรมต้องทำใหม่ทุกรอบ จัดไปหมายเลขที่หนึ่งเป็นซุ้มกอ ซุ้มกอขนมเปี๊ยะ นี่ค่ะ โคตรจึงอะเดี๋ยวก่อนนะ มันต้อง กล้องให้โฟกัสด้วย มันไม่โฟกัส โคตรจึง แป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆนะ มันไม่เห็นเนี่ย เนี่ย ถ้าน้องแรมไลฟ์ไปพี่ก็ไม่เห็นหรอกมันลาย ต้องให้กล้องจับด้วย มันไม่จับอะ กล้องอันนี้เล่นยากมาก ของลูกชายเนี่ย ถ้าของเจ๊เองนะ อุ้ยมาแล้ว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  ถ้าของเจ๊เองกดแป๊บเดียวได้เลย อันนี้หมายเลขที่หนึ่ง ซุ้มกอขนมเปี๊ยะหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปได้เลย มีแต่แบบโอนนะพี่นะปลายทางไม่มีนะ งดต่อ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง เหรียญหลวงพ่อโบยหมายเลขที่สอง นี่ค่ะ หลังยัน เหรียญสวยสภาพเดิม จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม พิจิตรเม็ดข้าวเม่าหมายเลขที่สาม นี่ เนื้อชิน ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จหมายเลขที่สี่ เจ้าคุณนอ โคตรจึงอ่ะ จัดไป ชมเปิดชอบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า นี่ค่ะ เป็นซุ้มกอ เมฆสิทธิ์ เมฆพัด เนื้อสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก หลวงพ่อพระอาจารย์เฉลียว นี่ค่ะ กดจึงอ่ะ สองห้าสองสาม วัดล่างบางปะกง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด หลวงพ่ออุ่นตาลกงหมายเลขที่เจ็ด จัดไป โอ้ สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด เดี๋ยวดูให้เป็นพระลีลา เดี๋ยวดูด้านหลังมันเขียนบอกอยู่ นี่ค่ะ ออกที่เชียงใหม่สองห้าหนึ่งหก จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า นี่ค่ะ หมายเลขที่เก้า สมเด็จฝังตะกรุดหนึ่งดอก รู้ที่ไหม พี่ๆรู้ที่ก็จัดไปได้เลย เพราะว่าน้องแรมไม่รู้จักที่อ่ะ รู้เป็นบางองค์ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ เป็นพระปิตาเนื้อผงคุกลัก อือหือ โคตรเจ๋ม โคตรเจ๋ม ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด อันนี้เหรียญพระธาตุ เอ้ยไม่ใช่ เหรียญนั่น เหรียญประชาธิปไตย รักชาติ สร้างชาติ โอ้ สมบูรณ์นะ เหรียญสมบูรณ์มาก ปกติเคยเจอไม่เคยสมบูรณ์สักองค์ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ที่สิบสอง เป็นสมเด็จหลวงพ่อเปิ่น ขี่เสือ นี่ค่ะ วัดบางพระ จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม นี่ค่ะ ปิดตา หลวงพ่ออยู่ ปิดตาหลวงพ่ออยู่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ พระอาจารย์นำ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำพัทลุง โอ้สวยจัด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า พระปิดตา อุโตะดูฉิมพีหมายเลขสิบห้า จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก พระครูปทุมสมาจารย์ปทุมทอง โอ้เหรียญสวยนะเนี่ย เหรียญโคตรสวยหมายเลขสิบหกนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด ยี่สิบห้าศตวรรษหมายเลขสิบเจ็ด นี่ค่ะ จัดไปสวยๆจริงๆ เหมือนจะเป็นเนื้อจินตะกั่ว ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด นี่ค่ะ ปิดตาสามเกลอหมายเลขสิบแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเป็นหลวงพ่อคูณ เป็นเหรียญพร้อมกล่องหลวงพ่อคูณไม่รู้เป็นเนื้อเงินหรือเปล่า นี่ค่ะ จัดไป จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ หลวงพ่อเงิน แจกแม่ครัว นี่ค่ะ เลี่ยมแล้วนะพี่นะ นี่ขึ้นคอได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด นางพญอ เนื้อโลหะนะพี่ จึงได้จึง นี่ปิดได้ปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง นี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสอง เหรียญเจ้าคุณนอหมายเลขยี่สิบสอง พร้อมไกล ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม พระพรหมสีหน้า หมายเลขยี่สิบสาม อืม จัดไป มีสี่ก้อน ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ นี่ค่ะ อะไรกระเบื้องหลังคาโบสถ์หรืออะไรนี่เนี่ย จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า สมเด็จหลวงปู่โพ โคตรจึงอ่ะสวยๆต้องจัดนะพี่นะสวยถูกใจทักได้เลย ทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก อันนี้ตะกรุดหมายเลขยี่สิบหก สวยมาก ไม่รู้หลวงพ่ออะไรแต่ตะกรุดโคตรเก่าต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อพันหมายเลขยี่สิบเจ็ด ออกราชบุรี ปีสองหนึ่ง จัดไป นี่ค่ะโคตรจริงอ่ะออกราชบุรี ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด หลวงปู่ทวดเนื้อผงหมายเลขยี่สิบแปด ฝังแร่ด้วยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า หลวงพ่อลุ่งท่ากระบือเป็นเหรียญนะพี่นะ รุ่นสร้างมหาวิหาร ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ หลวงพ่อหลวงปู่ค่ำวังว่า น้องแรมว่าเป็นเนื้อเงินนะคล้ายๆเนื้อเงินอ่ะมันมีน้ำหนักเยอะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเอ็ด สมเด็จแตกรายงานหมายเลขสามสิบเอ็ด จัดไปสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง นี่ค่ะสมเด็จ พระประหลัดสะอาดวัดเฉลิมนี่ค่ะ จัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะงดต่องดจองต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม พระปิตาสะดือจุน จัดไป น้องแรมไม่สันทยายเยอะนะเพราะว่ารู้จักไม่ค่อยเยอะก็เลยเล่าไม่ค่อยเป็น ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ นี่ค่ะ เป็นพระกริ่ง เขาเอาเขียนว่าอะไรเนี่ยบัวอะไรเนี่ยบัวเข็ม นี่ค่ะ วัดตะเดาบัวเข็มอะไรนี่เนี่ยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า สมเด็จระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขสามสิบห้าจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหก ขุนแผนหลวงพ่อกลวยหมายเลขสามสิบหก จัดไป ไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด หลวงพ่อเจริญ สองห้าสามสี่ โอ้หลวงพ่อเจริญสวยมากนะเนี่ยก็เล่นกันแพงมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปดหลวงพ่อเขียน นี่ค่ะรุ่นเสาห้าเหรียญสวยปิ๊บ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า อันนี้เนื้อชิน ตะกั่ว สวยจัด ดูนะ ติดต่อน้องแรมได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ นี่ค่ะ หลวงพ่อโสธรสมเด็จหลวงพ่อโสธรหมายเลขสี่สิบ จัดไป ต่อไปก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนี่ค่ะเป็น จิรดา สีเขียวนะพี่นะ สี่สิบเอ็ด ต่อไปก็สี่สิบสอง สี่สิบสองเป็นหลวงปู่โพ สมเด็จหลวงปู่โพสี่สิบสองบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องแค่นั้นพอติดต่อน้องแรมเนาะ มีแต่แบบโอนนะปลายทางไม่มีนะคะ ต่อไปก็สี่สิบสาม หลวงปู่ทิม ทหารไร่สองห้าหนึ่งแปดจัดไป ต่อไปเริ่มราคาสามร้อยอ่าเดี๋ยวจะพาไปชมสามร้อย นี่ค่ะเหรียญจุฬาลงกรณ์ สามร้อยนะพี่นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปเป็นนางกวัก เป็นกระดูกนะพี่นะ แต่ชิ้นใหญ่สามร้อยจัดไป กระดูก ชิ้นใหญ่มาก ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ สวยจัด นี่ดูเนื้อเอานะความสวย มีตอกเลขนัมเบอร์นี่ใต้ล่าง จัดไปสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็น นี่ค่ะ สิ่งป้อนเหยื่อ อันนี้เหมือนจะเป็นหลวงพ่อเงินอะ เป็นเนื้อดินหลวงพ่อเงินอะ สามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปก็เป็นพระกริ่ง โอ้โหกิ่งใหญ่จัดกิ่งเปาเลศ นี่ค่ะชิ้นใหญ่มากจัดไปสามร้อย กิ่งเปาเลศต่อไปก็เหรียญอาจารย์ฟั่น นี่สามร้อยนะพี่นะเหรียญโคตรสวยอะ เหรียญหกเหรียญเก้าเหรียญสองห้าหนึ่งเก้าจัดไป ต่อไปก็เป็นหลวงปู่นี่นาคปก หลวงปู่แพ้วนาคปกสามร้อยนะพี่นะ จัดไป ต่อไป หลวงพ่อเต๋เหรียญหันข้าง สามร้อยนะพี่นะ จัดไปได้เลยงดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนจัดไปได้เลย บอกอีพีบอกไม่ได้ให้ถูกต้องแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันต้องรู้ราคาด้วยนะพี่นะ ต่อไปนี่ค่ะเป็นรูปหล่อ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรให้พี่ดูกันนะ ปิดไว้ที่สามร้อย มันเป็นรูปหล่อโบราณเลยดูยากมาก ต่อไปเป็นหลวงปู่ดุล นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดุล สองห้าสองห้าสองหนึ่ง สุรินทร์สามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปก็เป็นพระกิ่งตัดช่อ ความเก่ายกให้จัดไป ชมพอชอบสะดุดตาตาขาติดต่อน้องแรมนะ ดูชิ้นไหนไว้ก็จัดไปได้เลย ต่อไปก็เป็นพญาเต่า หลวงปู่ลิ้วนี่สินสวยจัด จัดไป ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณ นี่ค่ะซุ้มเหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะหลังยัน เก่ามากอืมสามร้อยจัดไป เข้ามาดูให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยทักหานะพี่นะ ต่อไปพาไปชมชิ้นละห้าร้อยนี่เป็นเนื้อดินหลวงพ่อกลวย ชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือ ปิดไว้ที่ห้าร้อยนะคะ นี่ค่ะ จัดไป จัดไป ต่อไปก็เป็นพระกริ่ง นเรศวร สวยมาก โคตรพองอ่ะ นี่ค่ะกิ่งนเรศวรห้าบาทนะคะห้าร้อยปิดไปเลย ต่อไปก็เป็นสมเด็จแต่ไม่รู้ใช่วัดระฆังหรือเปล่า กรอบเงิน นี่ค่ะ จัดไปเป็นไปที่ห้าร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นเนื้อดินเนี่ยดูอันเนี้ยไม่รู้ที่อ่ะ เนื้อดินยังใหญ่เลย โคตรจึงอ่ะเป็นพระกรุเนื้อดินชิ้นใหญ่ห้าบาทนะคะห้าร้อย ต่อไปจะพาไปชมเหรียญนี้ อันนี้มีเก้าเหรียญนี่ค่ะ มีเก้าเหรียญ เก้าเหรียญนี่ค่ะเหรียญปีสี่สอง เก้าเหรียญเอาไปหนึ่งพันบาทถ้าซื้อแยกได้ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบได้บางคนก็เหมารวม ปีสี่สองกระทรวงมหาดไทย พร้อม ส่ง จัดไปอันนี้เก้าเหรียญ ปิดไปที่หนึ่งพันบาท ต่อไปจะพาไปชมชินราชเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวน้องเรียนพาไปดูชินราช ชินราชแต่มันจะยกหนักนิดนึง เพราะมันมีน้ำหนักโคตรเยอะแป๊บนึงนะคะ รอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวน้องเจริญจะพาไปชม แป๊บเดียว อ่าอ่าเดี๋ยวจะพาไปชม มันจับยากพี่เพราะมันโอ้โหสี่ห้าโลนู่นเนี่ย นี่ อ่ะดู สวยมากบอกเลย เดี๋ยวจะว่าไม่สวย ให้ดูทีละหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะเจ็ดนิ้ว จัดไปสวยมาก เอ๊ะเดี๋ยว ขยายขยายเยอะเกินไปเดี๋ยวก่อนนะ นี่พี่จะได้ดูชัดๆแต่ความใหญ่มันหนักอยู่แล้วล่ะ สี่โลห้าโลนะนี่ปิดไป เนื้อนี่หายากนะพี่นะดูดีๆว่าเนื้ออะไร นี่ ดูนะ อยากให้ส่องแบบกล้องให้ทะลุไปเลยอ่ะ เจ็ดนิ้ว นี่ค่ะดูนะอันนี้ปิดไว้ที่สี่พันห้าร้อยบาท เนื้อนี่หายากแล้วก็สร้างน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดินเต็ม พิกัด นี่ ดินไทยเต็มแบบนี้ไม่มีนะพี่นะ ถ้าไม่ใช่ เหมาพระบ้านแล้วก็บนหิ้งอ่ะไม่มีอ่ะ นี่ จัดไป เนื้อเกือบเป็นเนื้อเกือบเป็นสีทองแล้ว นี่ค่ะจัดไป เจ็ดนิ้วถอดซุ้มได้ จัดไป จัดไปปิดได้เลย ปิดไปปิดไปที่ สี่พันห้าร้อย บาทหนักประมาณสี่ห้าโล เจ็ดนิ้วสนใจทักได้เลยนะดินไทยเต็มองค์ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหา ติดต่อน้องแรมได้เลยโอ้ยกไม่ค่อยจะไหว เอาฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ